สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมออกมาจากบ้านเนี่ยก่อน 10 โมง ตอนนี้เนี่ย 10 โมงเป๊ะเลยตรงนี้นะก็เป็นเรียกว่าในรอบหลายเดือนมากที่ ออกจากบ้านมาก่อน 10 โมงครั้งสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยที่ก่อนจะกดถ่ายวิดีโอที่นึกได้เอ๊ะ ออกจากบ้านครั้งสุดท้ายก่อน 10 โมงเนี่ยน่าจะ วันที่ไปรับ iPhone 15 Pro ที่ Central World อันนั้นคือตั้งแต่แบบโอ้ 7-8 โมงเช้านะของนั้นก็เรียกว่า เกิดเหตุการณ์ที่ มันบังคับว่าต้องออกก็คือไฟดับที่ตึกประมาณ 7-8 ชั่วโมงเขาซ่อมตัวไฟตรงนี้ก็ เลยต้องออกมาข้างนอกครับ ช่วงนี้เหมือนกรุงเทพกลับมาค่าฝุ่นหนักๆอีกแล้วนะครับเมื่อกี้เปิดดูตอน 10 โมงเช้าก็AQI ขึ้นไป 150 ครับแล้วก็เป็นวันที่ผมอ่ะไม่ได้หยิบหน้ากากออกมาเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็มีแต่หน้ากากอนามัยไม่ได้มีหน้ากาก N95 อะไรเลยนะครับเพราะ ตัวของฝุ่นที่เป็น PM 2.5 เนี่ยตัวของหน้ากากอนามัยนะ มันเอาไม่อยู่นะทุกคนจำเป็นที่ต้องใส่ตัวของหน้ากากที่เป็นN95 KN95 ต่างๆนะครับที่มันแบบมีความหนาแน่นของตัวหน้ากากเนี่ยที่เยอะกว่าตัวของหน้ากากอนามัยนะซึ่งอันเนี้ย ตัวของหน้ากากที่เป็นกลุ่มเนี้ย อันนึงประมาณ 25-30 บาทอะแล้วจริงๆถ้าใช้ตามหลักการนะแบบ โอเคก็คือวันต่อวันใช้ทิ้งใช้ทิ้งวันต่อวันก็คือวันละ30 บาท30 บาทเนี่ย เหมือนจะไม่เยอะแต่คือถ้าเราใช้ทุกวันเฉพาะค่าหน้ากากอะก็ประมาณ 1,000 แล้วนะซึ่งกรุงเทพอะเจอปัญหาฝุ่นนะครับผมเคยพูดไว้นะครับว่าที่พอเรามี PM 2.5 เนี่ยก็คือเราจะเจอปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเดือนปีหนึ่งประมาณแบบอย่างน้อย3 เดือน หรือแบบมากๆสุดเท่าที่เคยคำนวณไว้นะครับแล้วก็ดูสถานการณ์เนี่ยก็คือประมาณ6 เดือนต่อปีพอพูดไปอย่างเงี้ยหลายคนจะตกใจว่าเฮ้ยมันถึง6 เดือนจริงๆเหรอซึ่ง มันจะเกิดช่วงค่อมระหว่างปีครับในช่วงปลายปีตั้งแต่ถ้าเจอนานๆเนี่ยก็คือเราจะเจอกันตั้งแต่ช่วงตุลาคมพฤศจิกายนธันวาแล้วก็มกราอย่างที่เราเนี่ยพูดกันอยู่ตอนนี้แล้วก็ไปนู่นครับกุมภามีนาประมาณเนี่ยครับถ้าเจอกันหนักๆแต่ถ้าเจอเบาหน่อยเนี่ยก็จะเจอประมาณแบบ 3-4 เดือนก็จะเป็นแบบเนี่ยช่วงพฤศจิกาธันวาหรือแบบธันวามกรากุมภามีนาอะไรแบบเนี้ย คือยังไงซะ เราก็เลี่ยงเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ไม่พ้นแล้วนะในยุคปัจจุบันนี้ครับลองดูท้องฟ้าได้เนี่ยวันนี้มองไม่เห็นสีฟ้าของท้องฟ้าแล้วมันขมุกขมัวไปหมดอะทุกคนแล้วก็ มันจะเหมือนอากาศมันจะเหมือนจะฝนตกแต่มันไม่ใช่ มันคือฝุ่นอะปกคลุมตัวเมฆทำให้บรรยากาศทุกอย่างอะมันหมองไปหมดแล้วผมเชื่อว่ามันก็ทำให้พอเราเห็นแบบบรรยากาศแบบท้องฟ้าที่มันหมองๆมันหม่นอะมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมันหมองไปด้วย มันห่อเหี่ยวไปด้วยนะ บรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยมันส่งผลกับจิตใจเราจริงๆนะ ส่วนวิดีโอนี้ครับจริงๆอยากมาพูดถึงเรื่องของ iPhone ครับตั้งแต่ได้ใช้ iPhone 15 Pro ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆก็นึกไว้ตั้งแต่ช่วง ปลายปีแล้วตั้งแต่เราใช้ตัวของ 15 Pro มาสักพักหนึ่งเนี่ยว่าอยากให้ Apple ทำสิ่งหนึ่ง ให้มันเป็น standard มาตรฐานให้กับทุกๆ accessory เลยอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเรื่องเนี้ยเพราะว่าเป็นคนอยากได้ตัวของเลนส์ในการต่อเข้ากับ iPhone ถ้าใครที่ในอดีตอะไรพวกเนี้ยเคยซื้อตัวของเลนส์ที่ต่อกับ iPhone เนี่ยตั้งแต่สมัยที่เป็นแบบคลิปหนีบเรื่อยมาจนเป็นตัวของที่เป็นตัวเมาส์เลนส์ของแต่ละยี่ห้อ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่า มันเป็นปัญหามากทุกคนที่ การจะซื้อตัวของเลนส์ในการต่อกับ iPhone เนี่ยที่มันอันเล็กๆเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมาก และกลายเป็นว่าทุกยี่ห้อก็จะมีตัวของเมาส์เลนส์ของตัวเอง มันไม่สามารถใช้ข้ามกันได้ที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถใช้ข้ามกันได้เนี่ยเพราะว่าใช้ยี่ห้อไหนคุณก็ต้องใช้ตัวของที่เป็นตัวของเคสอะยี่ห้อนั้นตัวของเมาส์อะที่มันอยู่ตรงเลนส์อะของยี่ห้อนั้น ซึ่งตอนนี้ผมดูไว้อยู่ 2-3 ยี่ห้อเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าถ้าจะซื้อของ Moment ก็ต้องมีเคสอันหนึ่ง ถ้าจะซื้อของอีกยี่ห้อหนึ่งผมก็ต้องซื้อเคส แล้วก็เตรียมตัวที่เป็น plate ตรงด้านหลังตรงเลนส์น่ะ ให้มันต่อกับตัวเลนส์ของยี่ห้อนั้นได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากซื้อให้มันกลายเป็นแบบเหมือนแบบซื้อแบบโหสเปะสปะมันไม่มีแบบ standard ตรงเนี้ยก็เลยนึกขึ้นมาว่าอยากให้ Apple เนี่ยทำออกมาเลยว่า ตัวของเคสที่จะใส่ตัวเมาส์เลนส์ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยให้ Apple ทำ standard กลางไปเลย แล้วทุกยี่ห้อก็ทำเมาส์เลนส์เหมือนกัน เราจะได้ใช้ตัวของเคสเนี่ยอันเดียว รวมถึงตัวของเมาส์เลนส์นะครับที่เป็นตัวของอะแดปเตอร์แปลงใช้กับตัวของกลุ่มเลนส์สำหรับกล้องด้วยอย่างเช่น ตัวของเลนส์ manual เลนส์ที่เป็นตัวของ FD ที่มันจะใช้ตัวของการหมุนที่มันแบบเข้าไปแบบนี้กลายเป็นว่าตอนนี้ ที่ผมดูเนี่ยพวกที่เป็นเมาส์เลนส์สำหรับตัวกล้อง ตัวเลนส์ใหญ่เอามาต่อกับ iPhone เนี่ยมันหายากด้วยก็เลยคิดว่าถ้า Apple ทำออกมาเป็น standard นะตรงนี้มันจะเจ๋งมากจะได้แบบ unlock เลยในการสำหรับคนที่อยากได้ตัวเลนส์ต่อ iPhone คุณจะซื้อตัวเลนส์ของเลนส์เล็กก็ได้ไปต่อกับ iPhone หรือคุณจะซื้อตัวของอะแดปเตอร์ตัวของเมาส์เลนส์มาต่อกับเลนส์ Canon เลนส์ Nikon ที่เป็นเลนส์ manual เนี่ยจะได้แบบเลือกได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าแบบโหไปดูแล้วแบบโหตัวของอะแดปเตอร์เมาส์เลนส์ต่อกับเลนส์ตัวที่เป็นเลนส์ manual ของกล้องเอามาต่อกับ iPhone อะไรแบบเนี้ยโอ้มันมีราคาสูงแล้วก็เราไม่รู้จะเลือกอันไหนอะทุกคน ทีนี้คงมีคนงงครับว่าเอ๊ะแล้วแบบเนี้ยตัวเลนส์ของ iPhone มันไม่ดีเหรอถึงอยากจะได้เลนส์มาเสริมต่อกับ iPhone นะครับตรงนั้นอย่างที่เรารู้กันครับตัวของ iPhone เนี่ย เลนส์ที่ดีที่สุดคือตัวของเลนส์ 1x ที่มันมีเซ็นเซอร์ใหญ่ที่สุดตัวของที่เป็นเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ tele เซ็นเซอร์มันจิ๋วมาก เวลาที่เจอที่แสงน้อย ทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็ตัวของเลนส์ tele มันเอาไม่อยู่ตอนกลางคืนนี่โอ้หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าอยากได้ให้ตัวของเนี่ยโดยเฉพาะ Ultra Wide ที่เราได้ใช้บ่อยอะอยากได้ให้มันเซ็นเซอร์ใหญ่เท่ากับตัวของเลนส์ 1x แบบนั้น ซึ่งถ้าเราเอาตัวของเลนส์อะมาต่อกับตัวของเลนส์ 1x อะไม่ว่าจะเป็นตัวของเลนส์ Ultra Wide อย่างเช่นของ Moment เนี่ยมันคือเลนส์ 18 ถ้าเป็น tele ก็ Moment ทำที่ 56 ไม่ 58 แบบเนี้ยเวลาต่อ มันได้รูปคุณภาพแล้วก็ได้ถ้าเป็นตัวของเลนส์ที่เป็นตัวของเลนส์ tele มันก็ได้การเบลอหลังที่มันเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากๆจริงๆ โอเค ใครที่ใช้ตัวของเลนส์ต่อกับ iPhone มาแนะนำกันได้นะครับว่าตอนนี้ใช้ของอะไรกันอยู่ใช้ Moment ไหมหรือมียี่ห้ออื่นที่น่าสนใจที่ราคาย่อมเยาวกว่า Moment แต่คุณภาพเนี่ยได้เหมือนกันอันนี้ก็มาบอกเล่ากันได้นะเผื่อไปซื้อตามหรือใครที่ลองมีการทดลองเอาตัวของเลนส์ manual จากเลนส์กล้องเนี่ยพวกเลนส์ manual เลนส์ของ Canon เลนส์ Nikon ในอดีต แล้วเอาไปต่อกับตัวของ iPhone มีวิธียังไงบ้างใช้อะแดปเตอร์ตัวไหน อันเนี้ยมาบอกกันได้เผื่อไปซื้อตามแล้วไม่ได้ไปลองได้เหมือนกันเพราะว่าผมเองก็มีเลนส์ manual ของ Canon ที่อยากลองใช้กับ iPhone กันว่าแบบเฮ้ยถ้าเราเอาเลนส์จากกล้อง มาใส่กับตัวเนี่ยกล้องเล็กๆ อย่าง iPhone เนี่ยภาพมิติภาพที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอยากลองเหมือนกัน ยังไม่เคยลองไปถึงขนาดนั้น แต่คือแค่มีความคิดว่าพอหลังจากเป็นตัวของ iPhone 15 Pro เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวของที่เป็นเซ็นเซอร์ ในกล้องหลัง มันโอเคแล้ว เราอยากลองลูกเล่นอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นเผื่อที่จะได้เอามาพูดให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าอ๋อถ้าเอาไปต่อแล้วมันจะได้ภาพประมาณไหนมันคุ้มค่าเงินไหมที่จะลงทุนอะไรแบบนี้ครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับส่วนตอนนี้สวัสดีครับ